คนแปลงร่างตอนนี้อดีตเขาเคยชั่งน้ำหนักเดียวกับรถ10 ล้อมาแล้ว และผลที่ได้ 130 กิโลไม่มีความมั่นใจเลยครับ ด้วยรูปร่างและกลิ่นตัวที่แรง ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อนั่งรถโดยสารที่มีคนนั่งน้อยที่สุด เพื่อที่จะไม่ได้เบียดกัน แต่ก็ยังใช้ชีวิตทั้งดื่มทั้งกินปกติครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายคนนี้คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็คือแม่ที่พบว่าเป็นมะเร็งครับทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลไปพบกับเขาคนนี้ครับเทอร์โบคนแปลงร่างครับ เฮ้ย เซอร์ไพรส์เลย ตกใจเลยฮะ หล่อเหลาไหมทุกคน ทุกคนดูดิครับ คนที่เคยหนัก 130 กิโลเมื่อกี้ที่ผมเห็นน่ะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ตรงปกเลยอ่ะ ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
ใช่
ก่อนแปลงร่างเนี่ยหนักสุดเท่าไหร่ 130 ไหม
โอ้ใช่ครับตอนนั้นไปปริญญาโทครับไปบ้านเพื่อน
อืม
ก็มีโอกาสได้ไปที่ชั่งน้ำหนักรถสิบล้ออะป้ายแบบเป็นเลขตัวเลขขึ้นมาข้างบน
อ่ะฮะ
ก็เห็นขึ้นมาแล้วครับ130
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง 130 กิโล
โอ้ น้องๆอะไรพวกนี้ก็เรียกเสี่ยกันหมดนะ
เสียเหรอ
เสี่ยเสี่ยโบเสี่ยโบ เวลาเดินทางเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือแบบเราเกรงใจคนรอบข้างนะ
อืม
เวลาเราไปไหนมาไหนอะเราก็แบบทำตัวบีบๆอะ
มันทำได้ด้วยเหรอ จาก 130 โลบีบยังไงให้มันเหลือตัวเล็กได้อ่ะ
โอ้ บีบ ด้วยที่ว่าเบาะมันแคบมากไง
ครับ
เวลาเรานั่งรถตู้ไปทำงานไปฝึกงานอะไรตอนนั้นนะครับ
แล้วคุณต้องตื่นแต่เช้าเลยเพื่อให้เจอคนน้อยที่สุดเงี้ยเหรอ
ใช่ก็ผมไปฝึกงานที่แถวรามอะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราออกหลังจาก6 โมงอะ
อืม
โอ้โหคนแน่นมาก
อืม
แต่พอตื่นเช้าก่อน6 โมงอะครับก็คือนั่งสบายคนเดียวในรถ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็คือต้องตื่นเช้าไปออกไปฝึกงานนอกจากรถตู้แล้วผมยังขึ้นแบบพวกแบบรถสองแถวอะไรเงี้ย
อืม
เขาให้ชิดในผมก็ชิดสุดแล้วแหละชิดได้แค่นั้นอะแล้วก็พยายามตัวเล็กสุดแต่ก็ได้แค่นั้นนะครับ
คุณกินอะไรอะทำไมมันถึงพุ่งขึ้นไปถึง 130 กิโลได้
โอ้โห จริงๆอ่ะพฤติกรรมของคนที่จะอ้วนเลยจริงๆก็คือกลัวเสียผลประโยชน์กลัวขาดทุนเวลาเราไปกินอะไรอย่างเงี้ยเราต้องกินแบบเอาให้คุ้ม
อ๋อ ก็คือไปบุฟเฟ่ก็ต้องกินให้คุ้มแหละ
ตอนนั้นผมไปกินกับเพื่อน
ครับ
พวกบุฟเฟ่ต์เนี่ยแหละครับ
อืม
พอไปกินปุ๊บอ่ะต้องกินจนแบบแน่นจนขึ้นมาถึงข้างบนอ่ะต้องแบบไปอ้วก
ไปอ้วกเพื่อที่จะ
เพราะว่ามันกินไม่ไหวแล้วไงเพราะว่ากินแบบจนจบแล้วแหละกินจนจบแล้วแต่ยัดแน่นมาก
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ต้องไปอ้วกออกเพราะว่าไม่ไหวเดินไม่ไหวทำอะไรไม่ไหวนั่นแหละก็คือแบบกลัวขาดทุนไงกลัวแบบไม่คุ้มบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมรู้ละ งั้นแสดงว่าสิ่งที่ทำให้น้ำหนักคุณพุ่งขึ้นไปถึง 130 ก็คือว่ากลัวกินและขาดทุน
ตอนนั้นนะครับตอนที่น้ำหนักกำลังเริ่มขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆก็มีฉายาว่าถังเบียร์เคลื่อนที่ก็คือตัวเรามันก็แบบบวมเหมือนถังเบียร์ครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบแบบเข้าสังสรรค์แล้วแบบ
อือหือ อืม อืม
ชอบแบบตูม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 ก็คือแบบ
ก็คือเป็นคนชอบหมดแก้วหมดแก้วมา
ใช่ ตอนจบม.6 ผมจำได้เลยผมชั่งน้ำหนัก98
98ก็เกือบ100แล้วนะคุณ
ใช่
มันขึ้นไป30กว่าเลย
ใช่
ในช่วง4ปีที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยนะ
ตอนขึ้นตอนอยู่ในมหาลัยอะครับขึ้นมาอยู่ที่120
อ่าฮะขึ้นมาละ 20กว่าโล20นิดๆปอโทต่อ
แล้วก็ ใช่แล้วก็เรียนปโทต่อ ก็ขึ้นไป130มีคนบอกว่าน้ำหนักเพิ่มตามความรู้ที่เรามีครับ
<laughs> เฮ้ยคุณเป็นคนคิดบวกนะทั้งที่ปัญหาที่คุณได้รับจากผลกระทบจากที่คุณน้ำหนักเยอะเนี่ยถึง130กิโลเนี่ยคุณยังยิ้มแย้มได้
จริงๆต้องเล่าพอเราย้อนกลับไปอะครับตอนที่ผมเริ่มลดแล้วนะครับ
อืม
คุณแม่ได้เจอว่าคุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งตอนที่เจอครับก็คือเป็นระยะสุดท้ายแล้ว
ระยะที่4
ใช่ก็คืออยู่ได้แค่1 เดือนจริงๆคนเราอะครับต้องบอกว่าไม่ตาย ก็หาใหม่ได้เงินน่ะถ้าเราไม่ตายอะก็หาใหม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็แบบดูแลแม่เต็มที่ครับตอนนั้นต้องบอกว่ามันเป็นผมใช้ยามุ่งเป้าอะครับ
คือเป็นยา
เขาเรียกว่าเป็นยากินที่แบบว่ามุ่งเป้าในการรักษาทางด้านนั้นเลยซึ่งมันก็ทำให้แบบอาการดีขึ้น
อืม
ก็อยู่คุณแม่อยู่ได้ประมาณเกือบ2 ปีคุณหมอบอกว่าแบบ
โอเคเก่งมากเนอะเพราะจากตอนแรกบอกเดือนเดียว
เก่งมาก ใช่ ใช่ครับตอนระหว่างนั้นนะครับก็เราก็ได้ดูแลอาหารให้คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ลดไปด้วยแต่ตอนนั้นก็คือแบบก็โทรมอยู่เหมือนกัน
อืม
เราก็ไม่ได้มีแบบเวลาไปดูแบบโภชนาการของเราขนาดนั้นแค่เราทำให้แม่ก็แบบเต็มที่แล้วเหมือนกับว่าเราก็ต้องเป็นหลักเสาหลักให้ที่บ้าน
อืม อืม
คือต้องบอกก่อนตอนนั้นที่ผมบอกว่าผมลดนะครับก็คือตอนนั้นก็ลดมาแบบสภาพแบบดูไม่ได้นะเขาเรียกว่า
ลดไปเท่าไหร่
ก็จาก130เหลือ69
อุ้ย นั่นมันเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ คุณใช้อะไร
วิธีแรกเลยคือกินแต่กับข้าวไม่กินข้าว
ก็คือกินแต่กับไม่กินคาร์โบไฮเดรต
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะแป้งทั้งหลายเนี่ยจะไม่กิน
ใช่ ไม่กินเลย
อ่าฮะตอนนั้นพยายามอย่างนั้นแล้วลงมาไหม
ก็ ลงครับนอกจากพยายามอย่างนั้นแล้วผมมีว่ายน้ำกับวิ่งด้วย
อ๋อก็คือออกกำลังกายไปในตัว
คือสมมติว่าเรากินกับข้าวเท่าไหร่อะครับเราก็ไปว่ายน้ำกับวิ่งอัดแบบจนหมดอะครับ
จำนวนแคลอรี่ที่เรากินเข้าไปแล้วขอให้มันออกไปให้หมด
ใช่ ใช่ครับก็คือตอนนั้นผมเกือบเป็นคลั่งผอมอะคือแบบลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง69
ภายในระยะเวลากี่
ปีเดียว
หู
มันเป็นจุดสภาวะที่เขาบอกว่าน้ำหนักนิ่งอะครับน้ำหนักไม่ลงและอยากกินมาก
อืมแล้วคุณแม่ว่าไงตอนลงไปถึง 69
ๆอุ้ยไม่ได้ดูเรื่องโภชนาการของตัวเองใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้ดูซูบ
อืม ครับ
ตอนนั้นคุณแม่ยังอยู่คุณแม่ก็บอกว่าเออ มันดูผอมไปแล้วนะ มันดูโหเฮงไม่ดีนะ
อืม
มันดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีก็เลยแบบตัดใจแบบกลับมากินเพราะว่าอย่างที่บอกตอนนั้นนะครับผมคิดว่าจะเป็นโรคคลั่งผอม
อืมอยากผอมลงกว่านี้อีกอยากผอมกว่านี้อีก
ใช่ ใช่แล้วก็กลัวมากกลัวแบบกลัวการกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็กลับมาอ้วนอีกกลัวกลับมาอ้วนอีกรอบหนึ่งเพราะมันเหนื่อยเนอะ
ใช่จริง ใช่ครับ
อืม
แต่ก็พอคุณแม่บอกปุ๊บก็เลยกลับมาทำทุกอย่างแบบปกติ
ก็ยังโอเคไหมตอนนั้นยังอยู่ที่96ก็
ก็หุ่นหมีใช่
เป็นเทอร์โบหุ่นหมีคนเดิมที่ตอนเรียนม
ใช่ อ่าใช่ใช่ครับผมทุกคนที่หุ่นหมีอ่ะอยากจะแบบสักครั้งหนึ่งที่แบบอยากจะมีซิกแพคหรืออยากจะมีแบบหุ่นแบบที่เป๊ะ
ใช่ไหมฮะ อืม อืม
ก็รอบนี้ก็เลยแบบตั้งใจจ้างเทรนเนอร์
แต่ที่ผ่านมานี่คือเราแค่วิ่งวิ่งกับว่ายน้ำนะ
ไม่ ใช่ครับ
ไม่ได้มีเรื่องของ muscle Gym ไม่มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็เลยตอนนี้ก็คือจ้างเทรนเนอร์เลยยอมลงทุน
ใช่ครับผม ใช่ ใช่
หลังจากตัวเองเปลี่ยนร่างแล้วอะมีอะไรเข้ามาในชีวิตบ้าง
ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าสิ่งแรกที่ผมรู้สึกก็คือตอนนั้นนะครับผมไปทำงานแล้วก็ไปเข้าร้านกาแฟ
อืม
เขาแบบบริการดีมากคือผมเข้าไปซื้อกาแฟปกติก็แค่ซื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาบอกว่า
อืม
นี่มีที่นั่งเดี๋ยวนั่งได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยนั่งได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
ก็คือแบบบริการดีเวอร์มาก
แล้วนอกจากอาหารกับจิมแล้วเนี่ยเราดูโภชนาการหรือว่าอะไรส่วนไหนอีกไหมครับ
เราจะควบคุมแค่คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนนะครับ
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ไม่มีตัวเสริม
ใช่
ถ้าไม่มีพี่มีตัวหนึ่งอยากจะแนะนำเทอร์โบนะครับคือตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าจะทำให้ผิวพรรณดีด้วยเทอร์โบผิวดีอยู่แล้วจะดีขึ้นไปด้วยตัวนี้ฮะ
ตัวไหนครับ
วูดดี้ซีล็อกครับนี่ตัวนี้
โอ้
ให้เลยเทอร์โบนะฮะตัวนี้เป็นรสเลมอนนะฮะ
ขอบคุณครับ
อันนี้มอบให้เลยครับรสเนี่ยเปรี้ยวสดชื่นได้วิตามินซีสูงถึง 200% เลยตัวนี้เนี่ยบรรจุในขวดสีเขียวนะตัวนี้เนี่ยจะทำให้วิตามินอัดแน่นเต็มๆทุกขวดเลยนะฮะดื่มแล้วผิวพรรณดีหาซื้อ Woody C Lock นะฮะได้ทุกรสชาติที่ร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปได้ทั่วประเทศเลยครับ Woody C Lock กินกับอะไรก็อร่อยครับจริง เทอร์โบอยากฝากอะไรถึงคนที่คิดอยากจะแปลงร่างตัวเองบ้างฮะในตอนนี้
อย่างแรกเลยนะครับผม
อืม
คนที่อยากจะแปลงร่างเขาต้องมีใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวจริงเองจริงๆ
อืม
focus goal ที่น้ำหนักว่าเราอยากจะลงมาเท่าไหร่อยากจะมาหุ่นแบบประมาณไหนมีวินัยมีเป้าหมายที่ชัดเจนและเราก็พยายามทำให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้ผมอะครับอยากจะเป็นแรงบันดาลใจอยากจะเป็น inspiration อยากให้ทุกคนเห็นว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นยังไง
อืม
และตอนนี้ผมเป็นยังไงผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมาเนี่ยมันมีแต่สิ่งดีๆก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆคนนะครับ
สำหรับคนแปลงร่างทุกคนครับที่อยากจะลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพอยากจะดูแลตัวเองอยากจะเปลี่ยนร่างตัวเองอย่าแค่คิดครับถ้าคิดเนี่ยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอกครับตั้งเป้าไว้ว่าเราจะไปถึงตรงไหนไม่ต้องไปเริ่มเยอะไม่ต้องไปเริ่มเหมือนเทอร์โบ130ลงมา69เริ่มแค่5โล10โลก่อนก็ได้และพุ่งไปหามันทำมันให้ได้แล้วทุกคนนะฮะจะรักสุขภาพตัวเองเหมือนคนนี้ครับเทอร์โบคนแปลงร่างฮะ